สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่สองนะครับ ต่อจาก คลิปเว็บแอปบันทึกข้อมูลไม่บังคับแนบไฟล์ตัวนี้ผมทำมาถึง ปรับฟอนต์นะครับ แล้วก็ปรับรูปแบบโดยใส่ เป็นเปลี่ยนเป็น Bootstrap ห้า นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเพิ่ม เวลาเรากดบันทึก ให้ตัวปุ่มนี้มันหมุนๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวแสดงผล alert เนี่ยให้มันเป็น Sweet Alert จากเดิมถ้าเรากรอกข้อมูลไปแล้วนะครับ แนบไฟล์แล้วเนี่ย ตัวนี้จะนิ่งไปเลยนะครับ มันจะไม่รู้เลยว่า มันบันทึกได้หรือไม่ได้นะครับ จนกว่ามันจะมีตัวนี้เด้งขึ้นมา ตัว alert เนี่ยโชว์ขึ้นมา เราถึงรู้ว่าเออมันสำเร็จแล้ว แล้วมันก็จะสามารถกดซ้ำซ้ำซ้ำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาป้องกันตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Sweet Alert นะครับ โอเคนะครับ อันแรกก่อนนะครับ อันแรกก็คือ ทำเป็นปุ่ม หมุนๆก่อน ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ บันทึกเนี่ยมันจะหมุนๆอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วมันจะมี Sweet Alert เด้งขึ้นมา แบบนี้ จะดูดีกว่านะครับ แล้วก็คลิกดูไฟล์ แล้วมาเปิดอีกแท็บหนึ่งนี้ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ไปที่ ไฟล์เดิมก่อน คราวนี้จะไปเพิ่มปุ่ม เพิ่มปุ่มก็อยู่ที่หน้า Index ตอนนี้เรามีอยู่ปุ่มเดียวนะครับ เราก็ต้องไปเอาปุ่มที่มันเป็น เขาเรียกว่า spinner ครับ spinner ก็ไปที่ Bootstrap จากนั้นไปเลือก ไปที่ Home ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเวอร์ชันเป็น ห้าจุดหนึ่งจุดสาม พิมพ์ค้นหาตรงนี้ spinner ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ คัดลอก เอามาวาง ต่อจากนี่เลย ต่อจาก button บันทึกข้อมูลวางไป กด save ลองดูก่อนก็ได้นะครับ มันก็จะมีสองปุ่มหมุนๆอยู่ข้างกัน นี่แบบนี้แสดงว่ามัน ทำงานได้แล้ว ได้แล้วเราก็ ต้องปิดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ปิดตัวนี้ไว้ก่อน หลังจากที่เรากดบันทึก ให้ตัว loading show ให้ตัวนี้ซ่อน เราก็ต้องมากำหนดค่า กำหนดค่ามันตรงนี้ โดยการกำหนด ไอ ดี ขึ้นมาก่อน ไอ ดี เท่ากับ ตอนนี้ให้เป็น บี ที เอ็น หนึ่ง ตัว ไอ ดี จะเป็นตัวควบคุมว่า จะให้มันโชว์หรือให้มันซ่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี สอง นะครับ แล้วก็เราก็ปิดไว้โดยการใส่คำว่า style display colon none f คราวนี้ปุ่มหมุนๆก็จะไม่เห็นแล้ว โอเคก็ซ่อนไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น รอสักครู่ก็ได้ รอสักครู่ คราวนี้เราจะสั่งให้มันทำงานนะครับ ไปที่ JavaScript เราจะมาวางตรง วางตรงนี้นะครับ หลังจากที่ ตัวนี้ทำงานนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ทำงาน ไม่ใช้ตัวนี้ JavaScript นะครับ document ตัวนี้คัดลอกไปเลย เมื่อกี้ ไอ ดี ของเราปุ่มแรกปุ่มที่หนึ่งเรานะครับ ปุ่ม ปกติของเราปุ่มบันทึกข้อมูลเนี่ยเป็น ไอ ดี บี ที เอ็น หนึ่ง กับ dot style dot display เท่ากับ single quote หรือให้ปิดก็คือ none หลังจากที่ฟังก์ชันนี้ทำงานครับ แล้วก็ปิดด้วย semicolon เราก็เอาตัวนี้มาเลย เป็น บี ที เอ็น สอง บี ที เอ็น สอง ก็โชว์ โชว์ก็บล็อก อ่า นี่เสร็จแล้ว ต่อไปหลังจากที่ บันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาชุดนี้ไป หนึ่งจะต้องโชว์ สองจะต้องซ่อนไว้ หลังจากเสร็จแล้วมันก็ต้องมาอยู่ ตรงช่วงนี้นะครับ เอาไว้ก่อนที่ฟอร์มรีเซ็ตก็ได้ ก็เอาวางลงไป จากนั้นเราก็เปลี่ยน บี ที เอ็น สอง ให้มันซ่อนก็คือ none บี ที เอ็น หนึ่ง show คือ block แบบนี้ ก็เอาชุดนี้ทั้งชุดเลยมาใส่ ตรงนี้จะเป็นที่บอกว่าไม่มีไฟล์แนบนะครับ นี้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้ เขียนว่า คลิก ดูไฟล์ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่มีไฟล์แนบ เราก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงโค้ด จี เอส ที่มันส่งค่าไปนี่คือไม่ได้แนบไฟล์เลย ลองดูนะครับ ดูปุ่มหมุนๆแล้วก็ข้อความมันเปลี่ยนไหมนะครับ เอาแบบยังไม่ต้องแนบไฟล์ก็ได้ หมุนแล้ว ตอนนี้ต้องขึ้นว่าไม่ได้แนบไฟล์โอเค คราวนี้เราจะแนบไฟล์ มันต้องขึ้นว่าคลิกดูไฟล์ เรียบร้อยครับคลิกดูไฟล์ คราวนี้เราคลิกดูไฟล์เนี่ยมันมันไปเปิดทับหน้าเดิมเปิดทับหน้าเดิมตัวแบบฟอร์มเราก็จะหายไป เพราะนั้นเราก็ใส่ ให้มันไปคลิก เป็นหน้าอื่น เปิดหน้าใหม่นะครับ ใส่เป็น target blank เข้าไปครับ เราก็พิมพ์ target target เท่ากับ single quote underscore blank b l a n k แบบนี้มันก็จะเปิดหน้าใหม่ ลองทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ดูไฟล์ก็จะขึ้นตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหมครับเปิดหน้าใหม่มาแล้ว ตัวฟอร์มเราก็ยังอยู่ โอเค ต่อไปจะเปลี่ยน ตัว alert ตัวนี้เป็น Sweet Alert แทนครับ เราก็ต้องไปที่เว็บ Sweet Alert ใช้ตัวนี้ Sweet Alert สองเนี่ย GitHub นี่นะครับ ขั้นตอนแรกต้องติดตั้งก่อน install กด install แล้วเราก็เอาตัว ซี ดี เอ็น มันไป กลับมาที่โค้ดของเราไปที่หน้า index เอามาวางตัวนี้ก่อน body save คราวนี้เราก็มาเลือกเอาว่าเราจะเอา Sweet Alert ตัวไหน เป็นตัวนี้นะครับ กลับมาที่โค้ด JavaScript ตรงนี้คลิกดูไฟล์ เอามาใส่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็เอาชุดนี้มาวางตรง title ตรง title นะครับ ก็ Ctrl C มา วางตรง title อย่าลืมคอมมาต้องเอาคอมมาไว้ ไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน error มันเป็น top ตรงนี้ก็เอาลงมาเอาคอมเมนต์ไว้ก่อนก็ได้เผื่อได้ใช้อีกนะครับ เท่ากับตัวนี้ก็เป็นแบบนี้ให้ได้แบบนี้นะครับ กดเซฟคราวนี้ลองดูซิไฟล์เช็คถ้าได้มันต้องเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าเรายังไม่ทันได้กดเลยมันไปแล้ว เวลาหมดก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปิดเวลาไว้ แล้วก็ปุ่มปุ่ม confirm นี่ก็เป็น true เอาใหม่ได้แล้วคลิกดูเว็บมาแล้ว แต่ตอนนี้มันมี alert ด้วยเขียวๆนี่มันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวเอาออกไปเลย โอเค ถ้าเราจะเอาออกก็เอาตัวนี้ออก alert นี่นะครับ เอาออกไปเลย alert success alone alert อะไรพวกนี้เอาออก เหลือแค่นี้ เปลี่ยนสีก็ได้ เทค เป็นสีเขียวก็ success อ๋อนี่มันเป็นลิงก์แล้วมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันถูกบังคับด้วยลิงก์ เราจะเปลี่ยนสีลิงก์เราก็ต้องคลิกขวาตรวจสอบ นี่สีลิงก์มันอยู่ตรงนี้ เอานี้ไป มาแต่งนะครับ ไปที่ Index แล้วก็ไปที่ Style เราจะเปลี่ยนสไตล์ตัวนี้ อันนี้คือเส้นขีดเส้นใต้ไม่ต้องมีเป็นนัน ตอนนี้เป็นสีเขียว สีเขียวไปเลย ตามนี้นะครับ ไม่ต้องมีเส้นขีด สำหรับลิงก์แล้วก็ตัวหนังสือให้เป็นสีเขียว มาทดสอบไหม ได้แล้ว ครับดูไฟล์ เรากดดูไฟล์ได้ อันนี้ก็กดโอเค ถ้าอยากให้กดโอเคปุ๊บแล้วก็มีขอบขอบคุณขึ้นมาด้วยครับอันนี้โอเคแล้วมันหายไปเลย เราก็ต้องใช้ตัวนี้ ปึ๊บขอบคุณปุ๊บ มันก็จะมี ขีดหนึ่ง ตกลงปุ๊บก็มีขอบคุณนี้ ก็เอาชุดนี้ไป ใส่แทนที่ เราจะได้มา ไตเติ้ลมา นี่ลบออกไปเลย เอ่อเอา position มาด้วย ไตเติ้ลอันเดิมมาออก ได้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีปุ่ม ปุ่ม confirm ปุ่ม cancel cancel เนี่ยเราไม่เอา F A L S E ตัวนี้ไม่ใช้ ตัวนี้ก็เป็นตกลง เปลี่ยนตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขอบคุณตรงนี้ ขอบคุณเดี๋ยวเอาชุดนี้มา ชุดนี้มาขอบคุณ ก็วางแทนที่ไปเลย แบบนี้นะครับ เป็นท็อป อันนี้ลองดูใหม่ เดี๋ยวเช็ค error ก่อน โอเค ไม่มี error ทดสอบได้เลยครับ ถ้ามี error เราก็ไปเช็คดูว่า มัน error ตรงไหน เราก็ไปแก้ตรงบรรทัดนั้น หาสาเหตุของมัน มันต้องขึ้นแบบนี้ คลิกดูไฟล์ แล้วก็ดูไฟล์ได้ ตรงนี้เราลองเปลี่ยนเป็น success ก็ได้นะครับ ตกลงปุ๊บขึ้นขอบคุณ โอเค ตรงนี้เปลี่ยนเป็น success แบบนี้ ต่อไปคราวนี้มันจะมีตรงที่ ไม่ได้แนบไฟล์นะครับ ไม่ได้แนบไฟล์คือตรงนี้ ก็ทำเหมือนกัน เราก็เอา sweet alert มาวางตรงนี้ เราจะพิมพ์คำว่าไม่ได้แนบไฟล์ลงตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะ เอานี้มาก็ได้นะครับ ผมจะเอาชุดนี้มาใส่ตรง title ตัว alert เอาออก มันจะขึ้นว่าไม่ได้แนบไฟล์ ตรงนี้เป็น error เวลาที่แสดง หนึ่งจุดห้า วิ เดี๋ยวลองดู ไม่ได้แนบไฟล์ มันก็จะเด้งขึ้นมา คลิกเข้ามาตรงนี้ โอเค อ่าแต่อันนี้มันยังขึ้น อ๋อ เรายังไม่ได้ใส่ตรงนี้ครับ single quote โอเค มันต้องใส่ตรงนี้ด้วย เพื่อให้มันโชว์คำว่า object object ให้ตัว object มันว่าง เราไม่ได้แนบไฟล์นะครับ ว่าง โอเคไม่ได้แนบไฟล์ขึ้นแล้วตอนนี้ก็ไม่มี อันที่มันโชว์เมื่อกี้นี้มันคือตัวนี้นะครับ ตัว output นี่เราเอาดักค่าให้มันเป็นค่าว่างไว้แล้ว ก็ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็เคลียร์แล้ว ฟอร์มก็เคลียร์แล้ว น่าจะครบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มปุ่ม Sprint นะครับ กับการ เพิ่ม Sweet Alert เข้าไป สอง จุด นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ